สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตั๋วกาชาที่เหลือทั้งหมดนะ เปิดกาชาตามล่าบราวไก่ทองกับมูลชาละวันนะครับ ยังไม่ใช่ตู้แสงเก่ากับมืดเก่า เนื่องจากว่า ไอ ดี หลักมีหมดแล้วนะครับ ขาดตัวเดียวนะ ก็คือโคนี่สล็อตนะครับโคนี่สล็อตปัจจุบันถามว่ายังใช้ดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมคงจะมีการรีวิวล่าสุดนะครับ คือข้อเสียหลักๆเนี่ยหนึ่งมันก็เริ่มจะเปราะบางแล้วนะครับสองนะครับคือแรกก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วยังมีตัวแสงอ่าที่มันเก็บกวาดลึกๆนะมันเจอแค่เจสสิก้าแสงนะครับ เจอบาวล็อกนะครับ หรือเจอไอ้เจ้าบราวไก่ทองเนี่ย มันก็เก็บกวาดตัวพวกนี้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเจม่วงเนี่ย เจม่วงมันยังสาบคืนได้ รีวิวล่าสุดมาแล้วลองไปดูนะอาจารย์ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวของมายากลกับอนุบิสก็ยังมีคนถามเยอะอยู่เหมือนกันนะว่าพี่อ่าปั้นตัวไหนดีนะครับผมอยากจะให้ดูทีมตัวเองเป็นหลัก คือไปดูคลิปรีวิวก่อน จะได้รู้ว่าการใช้งานของตัวนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าอย่างตัวบราวไมกลเนี่ยมันเป็นตำแหน่งตัวชนใกล้ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้าใครไปชื่นชอบโคโรโบเนี่ยมันมีนะครับตำแหน่งตัวชนใกล้สายพลังเนี่ยให้เปลี่ยนหน้าอยู่เรื่อยๆ หรือถ้าเกิดมั่นใจว่าเฮ้ยจะเอาบราวไมกลเป็นตัวชนหลัก เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวที่ถึกมากนะครับ แล้วก็คือ damage ทะลุกระเด็นน่ะ cooldown skill สามวิ ผมใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะแบบที่ไม่เอาพลังชีวิตเนี่ย ถามว่าใช้ดีไหมตอบคือใช้ดีมากๆ เอาแค่ hyper max ก็ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดใครจะแบบว่าทำไปจนถึง เก้า ดาว max ก็โอเคนะครับ แต่ปัญหาหลักๆคือแร่มันเยอะมาก ถ้ามีเกียร์ลดแร่อย่างน้อยๆต้อง สอง จุด แล้วเกียร์ต้องดีๆสักนิดหนึ่งอ่ายิ่งถ้าเกิดมีโจมตี skill โดนแน่นอนนะ สมัยนี้ต้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตอบเลยคือใช้ดีแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ส่วนอนูบิสเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งตัวป่วนครับ แล้วก็ buff คือ buff วิ่งของเขาอ่ะมันช่วยทีมได้ดีนะครับ แล้วก็ summon อ่า summon ก็จะไปขัดขวางครับ ถามว่าเปราะบางไหมก็เริ่มจะเปราะบางแล้ว แต่มันจะเปราะบางก็ต่อเมื่อเจอตัว damage โหดๆหรือเจอไอไว้เนี่ยอันนี้คือหายเกลี้ยงเลยนะ ถ้าเจอไอไว้เนี่ยแต่ก็เจอตัว damage โหดๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงไอดีหลักของผมเอาอนูบิสออกเปราะบางเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่ายังเป็นตัวที่ใช้ดีอยู่ แล้วก็ combo ตัวหนืดก็ยังใช้ได้ดี ฉะนั้นดูทีมตัวเองเป็นหลักว่าจะเลือกไปในทิศทางไหนขาดตำแหน่งแบบไหนนะส่วนเจม่วงเดี๋ยวมาวันพรุ่งนี้นะ เจม่วงรีวิวไปแล้วลองไปดูแล้วกันนะครับว่าต้องการตัวป่วนแบบนี้ไหม ผมมองว่าใช้ประโยชน์ได้ดีเหมือนกันนะครับ พี วี พี ด้วยโหมดอื่นๆด้วยนะ การเปลี่ยนร่างของเจม่วงค่อนข้างจะโหด แต่จุดสำคัญสุดนะ ต้องเป็นทีมที่แบบมีตัวดีๆแล้วอ่าต้องการตัวเสริมครับ มีกบม่วงครบ ยี่สิบ ตัวแบบเหลือๆนะ ต้องใช้คำนี้นะ เพราะว่าเราจะเน้นหาตัวใหม่ๆดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ เดือนหน้าโคโรโบเรนเจอร์นะครับ ซึ่งจะมาในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาใครกำลังจะปั้นอะไรอยู่นะครับ ถ้ากบมีไม่เยอะหรือมีชุดเดียวเนี่ย ดูดีๆว่าตัวที่กำลังจะปั้น มันยังโหดยังใช้ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจ รอโคโรโบเรนเจอร์ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกบม่วงเนี่ยเอาแสงมืดนะเดี๋ยวนี้บางคนเอากบม่วงเนี่ยไปปั้นตัวปกติมันจะแบบเปลืองผมมองว่าค่อนข้างจะเปลืองนะกบม่วงไปปั้นแสงมืดดีกว่านะครับเราจะเน้นระยะยาวในอนาคตนะครับส่วนการจะปั้นเก้าดาว max เนี่ยถ้าไปปั้นแสงมืดมันจะคุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโคโรโบเรนเจอร์ที่ใช้ดีเนี่ยมันก็ดีนะเออฉะนั้นก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ เอาโอเคนะครับ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยจะหาบราวไกรทองนะครับกับมูลชาละวันนะครับคือผมเนี่ยไปตีกับลุงยุทธเนี่ยในวันที่อ่าไลฟ์แต่ผมแอบตีไงแอบตีนะครับโดยผมเนี่ยจัดทีมเต็มไปตีแต่ลุงเนี่ยใช้สองตัวเท่านั้นครับก็คือใช้อ่าตัวมูลชาละวันนะครับเดี๋ยวผมวันนี้จะเปิดตู้นี้นะคือผมไปตีลุงเนี่ยมูลชาละวันไฮเอ่อเก้าดาว max นะครับแล้วก็ไกรทองเก้าดาว max คือผมเล่นยื้อว่าแบบลอง no item ปรากฏว่าไอตัวข้างหน้าก็ตีไม่ตายตีตายก็โดนพลีชีพสองซึ่งอันนี้ผมบอกเลยนะใครที่แบบว่าไปเจอพลีชีพสองโดยความสามารถ hyper นะครับหรือเป็นความสามารถเก้าดาวเพราะความสามารถเก้าดาวเนี่ยอย่างพวก อ่าบางรอบเงี้ยโคโรโบบักกี้อย่างนี้นะครับโอลิเวอร์นะหรือพวกตัวอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงคือความสามารถ นะครับเก้าดาวที่แบบเป็นพีชีพสองเนี่ยมันติดค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมรีวิวคือไม่มีตัวรีวิวอ่ะมันมีแค่ ตัวเก่าอ่ะแต่เดี๋ยวไว้ผมอาจจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ คือพลีชีพสองเนี่ย มันติดใน พี วี พี ค่อนข้างจะดีมากคือบางคนเนี่ย มาถามผมว่าพี่ทำไมตัวบินผมตายนะครับอาจจะเจอพวกเนี้ยความสามารถพีชีพสองนะเพราะว่า พี วี พี เนี่ยมันติดน่าจะประมาณเจ็ดสิบสองเปอร์นะครับอ่านะครับแต่ว่าเอาไปใช้ด่านบอสไม่ได้นะพวกด่านบอสด่านต่างๆที่เป็นตัวบอสเนี่ยไปพีชีพใส่บอสไม่ได้นะครับอ่าพีชีพนี่จะพีชีพใส่ตัว Ranger นะครับซึ่งก็จะเน้นกันที่ พี วี พี นะครับกับ Guild War Guild War นี่น่าจะติดหกสิบ พี วี พี นี่ติดเจ็ดสิบสองนะครับหรือพวกตัวพวกเนี้ย นี่อย่างตัวบัสเต็ตเนี่ยพีชีพสองอ่าประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสร้างร่างโคลนมากกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนที่แบบเขายังไม่ได้เปลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็ถือว่ายังโหดเอาตัวนี้มีพีชีพสองเออเออตัวนี้มีพีชีพสองเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับตัวบินก็โดนได้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากเปิดมากส่วนเจ้าไกรทองอ่ามีคนถามเยอะทำเป็นเก้าดาว max ได้ไหมถ้า ไอ ดี หลักผมเปิดได้ผมก็จะทำเป็นเก้าดาว max นะเพราะว่าทาง damage เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ใช้งานได้นานถ้าโดน nerf มันคือมันจะยิงโดนลดน้อยลงแค่นั้นเองครับซึ่งวิธีทางแก้ก็คือเกียร์ครับโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้มันเด่น damage อ่าแล้วก็ buff เนี่ยเขาก็ยังมี buff แม่นยำ skill ไงอย่างน้อยก็ช่วยให้ตัวเองเนี่ยแม่นยำ skill นะครับแล้วก็วิ่งไวด้วยอ่าครับส่วนความสามารถ hyper เนี่ยมันไม่ได้มี combo อะไรมากมายซึ่งเป็นตัวแบบทางเจาะอย่างเดียวนะครับซึ่งความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมก็เน้นครับอาอาจจะเป็น last attack ก็ได้ครับหรือว่าเจาะกรอบธาตุแสงหรือจะเป็น combo ด้านอื่นก็ได้ไม่ว่ากันอ่าขึ้นอยู่กับว่าเราชอบทางไหนครับคือตัวนี้เนี่ย แร่ธาตุก็ถือว่าใช้ไม่เยอะแล้วก็เป็นตัวเด่น damage นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตามล่านะครับควรจะมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับคืออย่างพวก ไอ ดี ลองๆผม ไอ ดี เก้าเนี่ยผมทำเบาไก่ทองเป็นเก้าดาวปุ๊บเนี่ย โหดครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะโหด อ่าเรียกได้ว่าช่วยทีมได้ดีดีกว่าเพราะว่ามันต้องดูภาพรวมของทีมนะ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันครับ เปิดครับ แปดรอบเปิดหมดเลยครับด้วยความที่ว่า ruby มีเยอะ อ่า ruby เดี๋ยวจะเอาไปลุยโคโรโบเดือนหน้านะครับอันนี้มาเปิดเพราะว่า มันเพิ่ม rate วันสุดท้าย ไม่รู้จะได้ไหมอยากได้ครับตัวไหนก็ได้ถ้าไก่ทองนี้ซัดเลย max ผมมีกบ อ่าผมมีกบม่วงอยู่ยี่สิบตัวพอดีนะครับ อ่าแล้วก็มี Ranger หนึ่งตำแหน่งที่อาจจะแบบเอาออกได้เอาออกได้ ส่วนเกียร์ไม่กล้าเปิดครับคือเกียร์นี่คือแบบตัดใจดีกว่านะไปลุ้นโคโรโบดีกว่านะครับเผื่อเขามีเกียร์แปดดาวนะครับคือเป็นรอบตกแต่งก็จริงนะเดือนหน้านะครับแต่ว่า ในส่วนของ skill บวกเนี่ยผมสนใจอยู่ว่าถ้ามันออกมาเป็นของดีเนี่ยอย่างน้อยก็จับไปใส่ Ranger ตัวดีๆให้มันโหดขึ้นได้นะแต่ว่าเกียร์รอบนี้ดาบราชาจระเข้นะผมว่าโห มันไม่รู้เลยอะว่าแบบเนี้ยจะออกมาอีกทีเมื่อไหร่ครับ ถ้าใกล้สุดนะก็จะเป็นโคโรโบสิงหานะครับโคโรโบสิงหาเนี่ยจะเป็นรอบของเกียร์อาวุธซึ่งแน่นอนโจมตี skill โดนแน่นอนอ่าอยู่ที่ว่าจะมาแบบสามชิ้นรัวๆไหมเหมือนรอบ อ่าสลามสองนะครับที่เขาเน้นขายเกียร์นะไม่เน้นขาย Ranger ครับเออนะครับอ่าแล้วก็ skill บวกจะเป็นแบบ เพิ่ม damage skill ไหมโอ้อันนี้ max แล้วอะ max แล้วก็ออกรัวเลยนะ เออนะครับฉะนั้นก็สมมติอยากจะได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเก็บ ruby ยาวเลยก็ได้ครับไปสิงหานะส่วนคนที่ถามว่าพี่ขอตัวเกมหน่อยให้ตั๋วไปเปิดเกียร์ไม่ได้ครับขอยังไงก็ขอไม่ผ่านขอไปไม่รู้เท่าไหร่เลยนะครับคือหลายอย่างเนี่ยขอไปหมดแต่ว่าคือพอเราทำงานอยู่ในแวดวงตรงนี้เราก็จะรู้ว่าอะไรที่มันยากก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าแบบก็ไม่ขอละขอไปก็ไม่ได้ครับคือบางเรื่องมันเป็นพื้นฐานที่ตัวเกมเขาวางระบบเอาไว้แบบนี้มันจะไปแบบเปลี่ยนระบบเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็มีโอ้โหนี่ตัวบึ้มบึ้มมาเลยโอ้โหดูนะผมแบบทิ้งทวนจริงนะครับอันนี้ก็เข้าเกมมาเป็นโคนี่อัลต้านะ ไม่ได้สักตัวหนึ่งครับ คือมูลชาละวันก็อยากได้แบบรีวิวนะแล้วก็แบบอยากจะลองนำมาใช้แบบเล่นจริงดูเลยอ่ะ แล้วก็เอามาเอามาโอ้โห เออนี่ดิเออมาแล้วครับเฮ้ยได้ตัวรีวิว เออมาดิแบบนี้ผมโอเคนะอ่าเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าผมรีวิวตัว Hyper Max อ่าของคุณสกายวอล์กเกอร์นะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันใช้ดีว่ะมันค่อนข้างใช้ดีแล้วยิ่งไปเจอลุงยุทธเนี่ยใช้นะครับในไลฟ์เนี่ยแล้วผมไปตีเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยถามความโหดเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหโหดจัดต้องมีให้ได้นะแต่มันพอจะมีจุดขายนะครับ คือจุดหนึ่งนะ สำคัญสุดนะครับมันเป็นไฟนะมันเจอธาตุน้ำเนี่ยมันมันอาจจะตายได้ง่ายอ่ะต้องใช้คำนี้นะมันตายได้ง่ายนะครับเพราะว่าธาตุไฟก็รู้กันนะครับในเกมเราจะเรียกว่าเป็นลูกเมียน้อยก็ได้นะเพราะว่าธาตุอวยของตัวเกมคือตัวเกมเขาบอกข้อมูลผมมาเลยว่า ธาตุปกติเนี่ยเขาจะให้ธาตุไม้ overpower ฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟออกมาเนี่ยมันต้องดีสักนิดหนึ่งมันถึงจะไปจัดการพวกธาตุไม้แจ่มๆได้นะครับแต่ว่าออกมาเนี่ยเก่งอยู่แป๊บเดียวแล้วก็ Ranger พอเป็นตัวปกติปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะโดน nerf ง่ายแต่ตัวนี้ผมสนใจเพราะว่ามันเป็นธาตุปกติไงกบ ultra ผมมีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันก็มีสะท้อนอ่ามี buff สะท้อนนะครับแล้วก็มีโจมตีพื้นที่ตรงนี้ผมน่าสนใจในอนาคตเพราะว่าตัวเกมเขาบอกว่าพวก skill บวกเดี๋ยวถ้าเป็นโจมตีพื้นที่มันอาจจะโหดได้มากขึ้นก็ได้อาจจะแบบกว้างขึ้นไหมหรือหนักขึ้นไหมหรือนานขึ้นอันนี้ไม่รู้ต้องไปดูในอนาคตนะครับอ่าส่วน damage ไม่ทะลุนะครับอ่าไม่ทะลุนะแต่ผมเนี่ยไปสนใจตรงนี้กับความถึกนะครับพีชีพสองเออนะครับแล้วก็ตรงนี้คือสุดๆจริงๆ ผมอาจจะทำทะลุไปถึงเก้าดาวเลยนะโอ้แต่เสียดายเพิ่งมาเปิดกาชาวันนี้นะเนื่องจากว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างครับคือผมเนี่ยถ้าได้ครับหยุดห้าวินาทีแน่นอนครับนำไปเล่นกับทีมผมได้เลย เออเอามาถือว่าดีใจนะ ถ้าถ้าเกิดอันน่ะทีมเนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นหยุดห้าวินาทีค่อนข้างจะเยอะ อ่าแล้วก็ combo ครับ combo ทางตัวหนืดอ่ะทีมผมเนี่ย ตัวหนืดก็จะมีนะครับเจสสิก้าแสงนะครับ อ่าบาวมายากลนะครับอันนี้ผมไม่ได้เลือกไม่ได้ทำเป็นเก้าดาวเพราะว่าถ้าทำเป็นเก้าดาวเนี่ยมันจะต้องควรทำเป็นเก้าดาว max ไปเลยแล้วผมไม่มีกบนะครับอ่าส่วนอันนี้ผมก็ยังใช้อยู่อนุบิสนะครับเออใครบอกไม่โหดผมยังใช้นะแล้วก็ปู่นี่ปู่นี่ combo สองทางเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้ก็คงจะแบบยาวๆนะอ่ะส่วนรีไวนะครับเป็น combo ทางเนี้ยซึ่งก็ดีเหมือนกันส่วนเอลซ่าเนี่ย เอลซ่าเกมเล่นเองเนี่ยผมว่าควรยังต้องใช้อยู่นะเพราะว่า reset skill ในเกมเล่นเองสำคัญมากแต่เกมตั้งรับเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเอลซ่าไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ reset skill ก็ได้ไปเน้นทาง combo อ่ะทีมผมอาจจะต้องเลือกเอา Ranger ออกสักหนึ่งตัวนะอย่างเงี้ยผมทำเป็น max แล้วผมก็ใช้ยาวนะครับเพราะว่ายังเป็นตัวเด่น damage ที่ดีนะครับอ่ะไม่ได้ไก่ทองไม่เป็นไรผมก็ใช้ตัวนี้ทำ damage ไปก่อนอ่ะส่วนมูลเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิว เออแต่ว่าคงจะไม่ได้รีวิวเป็นเก้าดาวนะเพราะว่า มันมันต้องใช้วัตถุดิบในการตีบวกเยอะมากเกินไป อ่ะแต่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอาจจะรีวิวกันที่ hyper max ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มจุตินะเนื่องจากว่า อ่าในส่วนของ ขนนกอ่ะเหลืออยู่ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ อ่ะถือว่าโชคดีแล้วเดี๋ยวคงจะได้เห็นการรีวิวนะครับอ่ะส่วนบอสาโคโรโบเบื้องต้นนะอาจจะต้องรอเป็นวันศุกร์นะครับหรืออาจจะได้เพิ่มเติมมาในวันพุธกับพฤหัสสองวันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงจะได้มีการคุยข้อมูลกันว่าเขาจะหลุดอะไรไหมผมเพิ่มเติมไหมอ่าถ้าหลุดเพิ่มเติมเนี่ยไม่พุธก็พฤหัสเดี๋ยวทำคลิปให้ดูส่วนวันศุกร์เนี่ยคงจะเน้นๆไปอยู่กันที่ตรงนั้นนะเพราะว่าคำใบ้เก้าอย่างเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกมนะครับทำให้ creator คือผมนะครับกับน้องแมคโคนอสเนี่ยอ่าครับน่าจะอ่าโดนแกงกันเยอะมากกว่าจะได้คำใบ้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในคำใบ้เก้าคำเนี่ยมันมีคำใบ้ที่แบบ ตรงอ่ะตรงเป๊ะหรืออาจจะเป็นแบบ keyword สำคัญเนี่ยอาจจะได้รู้กันเลยก็ได้นะอาฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะในส่วนของโคโรโบนะครับเดี๋ยวผมไปเล่น พี วี พี ดีกว่า นี่ทีมของผมเนี่ย ไอดีหลักนะครับก็ถามว่ายูริเนี่ยตัวนี้มีคนถามมาเยอะนะอ่ะเพราะว่าเห็นกอนซุดเขารีวิวครับแล้วก็โหดมากคือผมต้องบอกแบบนี้ว่า Ranger เนี่ยถ้าเดิมพื้นฐานของ Ranger เนี่ยมันใช้ดีอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยถ้านะครับตัวรอบข้างบวกกับเกียร์โหดเนี่ย Ranger ตัวพวกนี้มันนำมาโหดได้ผมบอกอยู่ตลอดนะครับว่า Ranger ตัวเก่าเนี่ยที่มันแบบไม่ได้โดน nerf จนน่าเกลียด nerf ตามปกติยิ่งเป็นตัวทำ damage ด้วยอย่างตัวนี้ก็เป็นตัว damage ข้ามหลังนะครับข้ามสองอ่ะไม่รู้ยังข้ามสองอยู่หรือเปล่านะเกมตั้งรับแต่เกมนั่นเองเนี่ยมีการข้ามนะครับอย่างรีวิวล่าสุดลองไปดูรีวิวตัวทามามะดูแล้วกันจะเข้าใจเลยนะครับว่าทามามะก็เหมือนกันก็ไม่ทะลุเป็นตัว damage หนักพอตัวรอบข้างผมดีนะครับกับเกียร์ดีปุ๊บเนี่ย Ranger นะครับเกิดเลยครับเออฉะนั้นนะครับ หลักๆเลยนะ ตัวรอบข้างกับเกียร์สำคัญมากมันทำให้ Ranger ตัวที่แบบอ่าไม่ได้โดดเด่นมากเนี่ยมันก็ใช้ดีนะครับคือวิธีการดูหลักๆเนี่ยในลีกที่สูงขึ้นเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ย Ranger ตัวนั้นนี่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 ผมเปลี่ยนความสามารถไปนะครับ อ่านะครับตัวของ เอเรนนะครับคือพอเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวปุ๊บได้เป็นอันที่ใช้งานได้ดีเนี่ยทีมมันก็ใช้งานดีขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าผมจะแพ้ไหมเนี่ยโอ้โห ทีมเรานะครับมีตัวไฟนะครับอยู่มีแค่ตัวรีไวตัวเดียวนะครับอันฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าโพไซดอนน่าจะกวาดมาไม่ไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับ อ่าเรมยังใช้ดีมากๆนะครับแต่ก็เหมือนกันนะโจมตี skill โดนแน่นอนค่อนข้างสำคัญคือเรมมันผลักค่อนข้างจะแม่นครับแต่ผมมีโจมตี skill โดนแน่นอนไงมันก็เลยจะผลักค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็นำไปใช้ได้แบบทุกโหมดจริงๆอ่ะเรมอ่ะเออนะครับ ค่าแฝงนะครับก็ยังใช้ตี หอคอยได้โหดมากๆอยู่นะครับด่านยากก็โหดนะครับทั้งผลักแม่นนะแล้วก็ช่วย cri นะครับแล้วก็ พี วี พี ครับอ่าแล้วก็แน่นอนความสามารถ hyper ของเขาเนี่ย อ่าใบไหวพริบ อ่าก็ติดนิดนึงก็ยังดีนะ นี่ครับทีมผมเนี่ยก็จะเน้นนะครับว่า เป็นทาง combo ก็จะต้องปล่อยตัวให้ได้ไวนิดนึงฉะนั้นความสำคัญนะอ่ะน้องๆบางคนบอกว่าพี่ทีมผมมาเปิดได้ตัวดีๆหมดเลยนะถามว่าแบบทำไมยังไม่เก่งขึ้นนะครับหลักการเบื้องต้นครับหนึ่งได้ Ranger ตัวเก่งมาแล้วนะต้อง max นะครับในยุคนี้เนี่ยกบหาไม่ยากโดยเฉพาะกบ ultra นะครับศึกษาวิธีการหานะครับอาอาจจะไม่ต้องไปแบบ ประมาณว่าเก็บอ่าพวก rune เยอะๆทำทีม พี ร้อยสองทีมบางคนจะเน้นไปทำแบบนั้นเลยก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาเยอะแล้วก็ใช้ขนนกเยอะแล้วเราจะมาเดือดร้อนกับการเร่งหาขนนกโดยที่เหมือนแบบใช้เยอะเกินอ่ะเหมือนเหมือนเงินเดือนอ่ะเงินเดือนเรามีแค่นะแต่พอเราใช้เยอะเกินกำลังเนี่ยเราก็ต้องไปเร่งหาเงินนะครับฉะนั้นเนี่ยค่อยๆหาก็ได้นะครับอ่านะครับอ่า ปั้น max นะครับสองเกียร์เนี่ยถ้าสมมติมีแต่เกียร์ฟรีหรือรอเกียร์แจกของตัวเกมเนี่ยเราก็เน้นๆนิดนึงเอาเกียร์ดีๆเนี่ยมาใส่ให้มันสักนิดนึงอาจจะไม่จำเป็นต้องอ่า เกียร์โหดมากก็ได้ในเบื้องต้นนะเพราะว่าบางคนอาจจะยังอยู่ลีกไม่สูงนะครับฉะนั้นเนี่ยเน้นไปตามนี้ก่อน Ranger ตัวเก่งปั้น max ใส่เกียร์ให้ถูกต้องตาม step อ่าแค่นั้นพอครับ แค่นั้นพอเลยครับ Ranger ก็จะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะครับที่เหลือเราต้องฝึกนะเราต้องฝึกเทคนิคด้วยนะครับคือพอเล่นใหม่ๆเนี่ยตัว Ranger รอบข้างเราจะยังไม่ดีเราก็จะต้องดูว่าเฮ้ยเราจะมีตัวไหนที่นำมาช่วยเสริมทีมหรือช่วยป่วนอ่ะอาจจะมีดาวินชีนะหรือเนี่ยตู้เนี้ยแสงนะครับตู้แสงนะสมมุติว่าได้อนุบิสเนี่ยเอา summon มาช่วยขวางนิดๆหน่อยๆนะครับคือถามว่า summon อนุบิสช่วยอะไรได้บ้างนะครับคือมันก็จะทำให้ตำแหน่ง summon ข้างหน้าเนี่ยเป็นตำแหน่งจุดจุดที่ศูนย์จุดที่ยืนยืนข้างหน้าจุดคือจุดศูนย์ครับมันก็ทำให้ save Ranger ในตำแหน่งตัวข้างหลังของเราอ่าศัตรูก็จะยิงมาไม่โดนข้างหลังมันก็จะยืนได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ ถ้าไม่โดนดันระยะนะ อ่า summon เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่อ่าเข้าไปรับขีปนาวุธอ่าเข้าไปซับ damage นะครับ แล้วก็ buff ของอนุบิสเนี่ย buff วิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับอาจจะทีมผมนี่ buff วิ่งพึบเลยนะครับปู่ก็เหมือนกันนะ อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติถามผมผมชอบตัวไหนผมชอบปู่มากกว่าปู่ค่อนข้างจะถึกปู่มี damage มี stun ถ้าทีมมีล้างอมตะนะครับปู่ก็จะ สร้างประโยชน์ได้ดีนะครับแต่อนุบิสเนี่ยอย่าลืมนะต้องทำเป็นเก้าดาวเอ่อต้องทำเป็น เก้าดาวสิอ่าอนุบิสต้องทำเป็นเก้าดาวเท่านั้นครับเวลหนึ่งร้อยหกสิบก็ได้เพราะว่า summon ของเขาเนี่ยอ่าจะ summon ของเขาเนี่ยมันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้ใช้ดีขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ปู่ถ้าเกิดทำเป็นความสามารถ เก้าดาวเป็นหยุดห้าวินาทีได้หรือเป็นสร้างร่างคนมันก็จะยิ่งโหดกว่าเดิมนะ เออฉะนั้นเนี่ย ดูรายละเอียดเยอะๆนะครับแล้วก็ศึกษาทีมนะครับอย่างเงี้ยหยุดห้าวินาทีหยุดห้าวินาทีนะครับไอตัวนี้ก็คงจะได้หยุดห้าวินาทีอีกแบบนี้ก็จะสู้ยาก เนี่ยครับคัดทีมตีครับก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับว่า ทีมแบบไหนเป็นทีมที่เราไม่ค่อยชอบเป็นทีมที่เราเจอแล้วแพ้บ่อยๆอาจจะแบบ สู้ไปเลยก็ได้นะอย่างเงี้ยมีตัวเก่าเยอะอ่าเป็นทาง combo เพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับอ่ากับแร่หนืดนี่แร่หนืดแร่หนืดแร่หนืดทั้งนั้นเลยครับและนี้มีหยุดห้าวิธีมาตัวหนึ่งนะครับและนี้มาทำไมก็ไม่รู้อ่านแบบนี้เดี๋ยวลองตีดูนะครับถ้าเราตีศัตรูแตกก็ชนะง่ายดายนะครับอย่างตัวช้างแอลลี่นะครับถามว่าใช้ดีไหมโดย skill และความสามารถ hyper คือใช้ดีมากแต่ว่า Ranger มันเปราะแบบนี้เราก็อาจจะแบบไม่จำเป็นต้องลงทุนทำเป็นเก้าดาวก็ได้อ่าหรือถ้าเกิดชอบก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะคือ Ranger ถ้ามันตายง่ายมากไปเนี่ยบางทีมันอาจจะยืนช่วยทีมเราไม่ได้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวดูทีมนี้นะถ้าสมมติผมแพ้เนี่ยตีเขาไม่แตกนะครับ ก็โดนนะโดนแร่หนืดนะครับแล้วโดนแร่หนืดก็สำคัญดูครับดูแร่ผมนะดูแร่ผมนะครับแร่ผมไปแล้วนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับเราจำเป็นจะต้องรีบทำลายกลุ่มอ่าให้กลุ่มเขาแตกให้ได้ก่อน และให้เราปล่อย Ranger ออกมาให้ได้นะครับแบบนี้ฆ่าไม่ตาย นี่ครับใครบอกว่าแร่หนืดยังไม่โหดนะครับนี่ผมแพ้เลยนะ นี่แพ้แน่ๆครับ โอ้โห นี่ครับเรมเอมิเลียครับช่วยแบกครับแล้วก็ใช้ combo กับ ดูครับแร่แร่หนืดแร่หนืดคือมันทำให้แร่วิ่งช้าลงและปล่อยตัวไม่ได้ดูเลยนะ นี่ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ดูทีมเหมือนไม่มีอะไรครับคิดว่าชนะแน่ๆแพ้เฉยเลยครับ นี่ครับแร่หนืดบวกเพิ่มแร่หนึ่งพันรวมกับ Ranger นะครับเนี่ยโอ้โห เจอแค่นี้ไอดีหลักผมยังแพ้เลยนะฉะนั้นเนี่ยบอทโหดก็ก็ก็ส่วนหนึ่งนะ คือบางทีเจอแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แพ้ดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเกียร์นะครับอันอย่างเงี้ยนี่เขาเป็นแบบเก้าดาว max โจมตี skill โดนแน่นอนครับ Ranger ดูครับว่าเนี่ยเขาใช้แค่เกียร์ไม่ต้องโหดอะไรมากมายเลยเผลอๆจะเป็นสายฟรีด้วยเมื่อดูป้อมนะนี่ครับโคนี่สล็อตอ่านำมาเล่น combo นะครับอาบากิเนี่ยเห็นไหมตัว reset นะครับแล้วก็เพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับอันนี้คือแบบก็ไม่ได้ combo เลยเลยนะมันก็แบบว่าเป็นตัวหนืดแล้วทีมเขาไม่ได้เล่นทางตัวหนืดด้วยแต่แค่มี เอมิเลียเนี่ยเวลร้อยหกสิบเนี่ยร้อยหกสิบห้านะครับโอ้โหแล้วดูนะเออนะครับ เกียร์เขายังแบบว่าโอ้โห ดูเอาแล้วกันครับนี่ประมาณนี้เนี่ยเนี่ยช้างเอลลี่เนี่ยเอามาเอามาตะเอามาอะไรก็ไม่ได้ติดอยู่ท่าวิธีติดเลยเลยครับแต่ว่าเมื่อกี้ตีก็ไม่ตายนะครับตีก็ไม่ตายนะครับโดนเพิ่มแร่หนึ่งพันครับโดนแร่หนืดอันฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นนะอันนี้คือได้เป็นตัวอย่างเลยนะครับว่าคือทีมเนี่ย มันสามารถที่จะพัฒนาไปทางไหนก็ได้อ่าเพราะบางที Ranger ที่ดีที่สุด combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้ Ranger ที่เปิดได้นะแล้วเราก็พัฒนาไปทางนั้นนะอ่ะมันก็เหมือนตัวแสงมืดนะครับที่มานะแสงมืดเก่านะว่า เราต้องการพัฒนาทีมไปทางไหน ทีมต้องการแบบไหนก็ลองไปให้สุดในทางนั้น แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยทางที่มันโหดที่สุดก็คือตัวหนืดบวกหยุด ห้า วินาที combo เนี้ยมันยังโหดอยู่นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็หาตัวดีๆ อย่างเงี้ยคู่เนี้ยผมก็ยังมองว่ายังเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะอ่ะวันนี้วางแผนดีๆแล้วกันครับ ใครจะเปิดกาชาเปิดอะไรพรุ่งนี้ด้วยนะครับอ่าพรุ่งนี้เจมว่งมานะโหนี่สล็อตมานะถ้าชอบก็เปิด แต่ก็แนะนำว่าให้แบ่งเปิด เพราะว่าเป้าหมายเราคือโคโรโบเรนเจอร์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ